ายตรงนั้นเรียบเลย
ลางไม่ดีเลยไอ้สี่ตายตกตายรัวๆตอนแรกแล้วครับ
เออโดดไม่ขึ้นเฉยเลยโดดจังหวะสองไม่ได้
โดนดูด
โดนดูด
ไปแล้วนะ
งงเลย
เผาไรเฟิลเผาไรเฟิลอ่ะ
แต่ไอ้มุกปาบอลส่งให้เพื่อนนี่แม่งแรงเหี้ยๆเลยครับ
เออ
คือไอ้ตัวที่อยู่ในลิฟต์แม่งระเบิดตายไปเลยตัวแรกอ่ะ ยังไม่ทันได้ยิงเลย
รอบแรกมันโผล่มาสามตัวป่ะพี่
เออโผล่มาสามตัวแล้วรู้สึกจะตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ยโดนเกาะแตกแล้วระเบิดตายไปเลยเออ
สอง เออสองตัวเลยพี่แล้วตัวสามคือก่อแตกโอ้โหนัดเดียวอยู่เลยอะ
เออ
แรงแรงแรง
โคตรแรงเหมือนไอ้สองตัวนั้นมันเป็นตัวบางๆไงมันจะมีตัวหนาตัวหนึ่งกับบางสองตัวไอ้ตัวบางนั้นแตกปุ๊บตายเลยโหดสัตว์
เออมีแค่มีเกาะ
รู้สึกมันมี blast damage ด้วยใช่ไหมครับตอนมันแตกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เวลาเกาะแตกมันจะมีบาสไงแล้วไอ้ตัวนั้นตายไปเลยครับ
เป็นเกาะตรงท้ายมันด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ฮัลโหลสวัสดีปาบ ปาบ ปาบ
เอาระเบิดไปผมเอาระเบิด
สวัสดี
off-site ไปด้านหน้าละ เอารีระเบิดให้เพื่อนฝูงตอนนี้ปาไปเลยนะครับ
หลบหลบ หลบก่อนหลบก่อน
โอ้ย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 โหย
ตายไหนโอ้ตายไกล
โอ้ยจะตายเฮียตายด้วยโดนไอ้นั่นปาระเบิดไฟมา
เดี๋ยว
เฮียวิ่งหนีมาเจอไฟถูกู สาวิ่งหลบมาหลังกระถางแล้วยังโดนไฟ เนี่ยไอ้ไฟบ้าเนี่ย
แรงดีครับ
ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะอ๋อไอ้เหี้ย ตั้ง
โอ้อันนี้
นี่แหละตั้งค่ายกล
โอ้ อันนี้เป็นวอยอะยิงไม่เข้าฮะ วอยสายฟ้าเนี่ยแต่ยิงไม่เข้า โอ้ยตัวนี้ด้านหลังมีตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ผมยิงไม่ได้นะ
โอ้ย
วงกลม
เอาวงกลม
โอ้ผมไม่มีนะ
เพื่อตายโดนจรวดติดตามตัว
เอ้า
โดนจรวดอัตโนมัติมัน
อัตโนมือโอ้เหี้ย ตายด้วย
ตาย
ดีมารีวายพี่เน็ตไม่ทัน จรวดมันล้ำมากเลยครับ
เงี้ยตัวใหญ่ก่อนก็ได้วะ เออ โอ้ยเจ็บ
โอ้
ตันซะสัตว์ตายซะ
มาแบบเนียนๆ
เซเวียบัส
เอ้า
อุ้ย อืม
อ้าวไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวยังอยู่เหรอมันหายตัวอยู่
ยังอยู่ หายตัวอยู่ตลกดี
ปะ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 
ตึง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 
Let me have a look at that console. This is
แฮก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 
มาแล้วมาแล้ว ขอลูกบอล
อ๋อลูกบอล
ขอลูกบอลเอามา
อ้าว
แล้วเอาไปตูม
ปุ่ง
อ้าวเทียบมันไม่หลุดวะ อ้าวหลุดไปตัวหนึ่ง เอามาโยนมาโยนมา ตูมตายไปเลยว่ะ
ยัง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 
ตายไปตัวหนึ่ง เออเหลือตัวเหลือตัว เอาสี่เอาไป ไอ้เหี้ย
ว้าว <laughs> มันอย่างนี้แหละพี่
เอาไป
อ่ะยืนเฉยๆไม่ได้
เอา ใกล้ใกล้เกินใกล้เกิน
ต้องติดตัวเลยได้ชัวร์
อ่ะหยุดได้รอบสุดท้ายแล้ว
เอาไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขว้างมันตูม
<laughs> ตายเลย
อ่ะตายเลย
ดาบตายไปเลยว่ะเฮ้ยระวังระวังระวังไอ้นั่นมัน
ระวังลองถอยมาถอยมา เอ้าโยนแล้วกลายแบบนี้ซะงั้น ออกก็ยังออกอยู่นึกว่าไม่ออก
เอาลูกบอลมา โน่นเอาลูกบอลไป
โยนมาครับ
อัพจิ้ว
เอา
เอาขว้างมันเลย
ปุ้ง ไอ้เหี้ยจะตายเดี๋ยว หยุดไปก่อน
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เออ
โอ้ยร้อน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  เอาลูกบอลอีกชุด
ครับ
เออ
สี่อยู่ไหน
ป่าเป้า
เบอร์
เอาไป
อยู่ข้างหลัง
เอาไปเลยปลา ปุ้ง
เออ
ลีเนียลีเนียซอม
ไอ้เชี่ยไม่โดน
ติดโล่
เออ
ติดโล่
ตุ้งเรียบร้อย
ติดป้อมปืน
อ่ะเจ ติดโล่ติดป้อมปืน
หมดละหมดละหมดละ
อ่ะมาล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 ะ
<laughs> โอ้โอ้
โอ้สายฟ้า พุ่ง
ตันมันดิตันมัน
อ่ะเดี๋ยวหยุดให้แป๊บหนึ่ง
ไปไหนแล้ววะน่ะ
หายไปไหนอะ
หายไปแล้ว
หายไปเลยวะ
โอ้
หายไปได้ไงอ่ะ
ไม่รู้แต่หายไปเลย
คะแนนก็ไม่มีเด็
หายไปไหนอะ
ข้างหลังหรือเปล่า
ไม่รู้งง
ด้านหลัง
หลังกำแพงมีตัวนึงอะไรไม่รู้
น่าจะเข้าไปหลังกำแพงครับ
อ้าวเฮียละ
ไอตัวนั่นแหละ
หายไปเลย
หายไปเลย
จริงด้วย
เอ้าหายไปไหน
คะแนนหาย
อ่ะคะแนนหายไปเลยครึ่งหมื่น
อยู่นี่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 
อ้าวเฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมาอยู่นี่ได้ไงวะ
ตันดิตันดิ
ตายแล้ว
เรียบร้อย
อ้าวตายไปละโอเค งง
แม่งเดินมาถึงนี่เลยฮะ
เหมือน
เดอะไลมอน
มันยืนตรงนั้นไม่ได้แล้วอะไรไม่รู้ย้ายไปย้ายมากันเป็นโผล่ตรงนี้
หยุดละหยุดละหยุดละ
โอเค
สายฟ้าสายฟ้า
อุ้ยเฮียโดนไอ้ลูกตานั่นยิง
โอ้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 
โดนไอ้ลูกตานั่นยิง เป็นผี
สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า เดี๋ยวกลับมาเอากระสุนแป๊บ โอ้ย สายฟ้ายิงไม่เข้า
ไม่เข้า เออ
ตายไหม
โอ้ย ยิงสายฟ้าไม่เข้า
คือ
โอ้ย
อ้าว
ต้องเอาลีเนียยิงอ่ะมีอันเดียวน่ะ
<laughs> พกลินเนียกันทุกคนสายฟ้าเท่านั้นเลย
<laughs>
เอ้า
ว่ามืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วฆ่าตัวมืดก่อน
คำ เฮียรีโหลด
เอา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 เลย โอเค เอาละ
อ่ะตัวสว่างต่อ
เฮียตัวลูกเต็มไปหมดเลยว่ะเอ้าแตกไป แตกไป
โอ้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 จะตาย
เกาะสายฟ้าฮะ ตุ่ม เกาะไอตัวเกาะสายฟ้าที่ทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ
อ่ะโอเค อ่ะ
อ่ะเกาะแตกละได้ละ
อ่ะ ไอ้เมื่อกี้แชมเปี้ยนตายไปแล้วใช่ไหม
ตายไปแล้วครับ
โอเค
ไอ้เหี้ยโยนไม่ขึ้น จะตายตาย ตายอยู่ด้านหลังนี้นะครับ โอ้โห
ฝูงหนึ่ง
เบื่อไอ้ตัวข้างบนนี่ฮะเดี๋ยว
หมดยัง
ยังครับเหลือนิดนึง โอ้อะไรไม่รู้ตกเต็ม
ป่ะ
ของไหมมีกระสุนไหม
ตุ่ม ตุ่ม ตุ่มตุ่ม
ฆ่าตัวสองข้างก่อนนะ
เฮ้ยล่วง
โดนดีดไง
ล่วงอะไรวะเนี่ยเชี่ยโดนถีบ
โดนดูดไงโดนดูดไง
ก็โดนดีด
โดนน้ำแข็งดูด เอาฆ่าตัวสองข้างทางก่อนนะ สองข้างทางตายละโอเค
ข้ามหมดแล้วมั้ง
แล้วก็ไปฆ่าไอ้แชมป์
อ่ะหยุดให้ละ
แหละแข็ง
โอ้
อุ้ย ยัดสิครับ กระสุนหมดพอดี
กลับมาเก็บกลับมาเก็บไปไปไป
ปะปะปะ
ซ้ายมีตัวหนึ่งครับ
76,000เหรอ
โช
โอ้ตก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 อี โอเค ไปต่อ
ถึงในห้องนี้ละ ห้องกระโดด
วอยเหรอ
วอยต้องพีเน็ต
เหลืออยู่8 นัด
เหลืออีก 2 นัด
ออฟ อ่ะงั้นเดี๋ยวยิงตัวหนึ่งให้
อ่ะ อ่ะหมดโอ้
อ่ะได้มาเพิ่มแล้ว
โอ้ เชี่ยเหมือนโดนบีบบังคับให้ลง โดนดีด โอ้ ได้มาเพิ่มละเยี่ยม
เก็บลีเนียไว้
อุ้ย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 สะดุดสะดุด
ไม่ได้สะดุดพี่ผมผลัก
อ๋อเลยกำ
<laughs>
ว่าสะดุดอะไรไม่รู้
เจอผีผลัก
ก็ว่าทำไมมันอยู่ดีๆกระเด้งกระเด้งไปข้างล่าง
ผีสี่
โอ้ยติด
แชมเปี้ยนนะ
โอ้ย ติดไอ้โล่นั่นน่ะ เออตายซะสัตว์เกือบตายกูติดอีโล่บ้านั่นน่ะ
โล่ <laughs> โล่หอยตัวเล็กที่กลางมามันกวนตีนมาก
เออ
โอ้โหเฮียกาอากาศ
86,000
86,000
น่าจะได้อยู่นะ
ถ้ารอบเดียวผ่านก็ได้แน่นอน ถ้าผ่านนะ
ผ่านดิ
เออ ใช้คำว่าท่าพาน
ผ่านดิกระสุนเต็มเฮียไม่ผ่านก็แปลกละนี่ อ่ะมารอละ ป่ะ
มาสีขว้างมา
ยอด นักป่า
ไอสีไปขว้างมาแล้ว
<laughs> ลูกที่หนึ่ง
ลูกเดียวเท่านั้นแหละ อาจารย์ตูมแตกไม่แตกไปโดนลูกน้องแทน
ไม่ไปโดนเลยพี่ไม่โดนเลย
ไปโดนลูกน้องมันแทน
ไหนวะน่ะ เอาโยนโอ้ย
เอามาใหม่มาใหม่มาใหม่
ไม่ได้ศัตรูเข้ามา
ไปหมดแล้วเรียบร้อย
ทั้งตู5ตัว6ตัวอ้าตาย
เอ้า ทางนู้นมี
มันโดดมาทางนี้หมดเลย
กำ โอ้
อ้าว
โดนอะไรอ่ะทีเดียวตาย
อ้าวล่วง
หล่น อ้าวหล่นอีก ได้แล้ว
อ่า
โอ้ยโอ้ย
โดนบอสดีทีเดียวตายเลย
โอ้โอ้
เอาไปตูมระเบิดแล้วยิงมัน
ยิงยิงยิง
เอ้ยเกือบ เปิดเลยไหมมิติ ไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
โอ้จะตายจะตายจะตาย พี่เนทอยู่ไหนพี่เนทอยู่ไหนไม่ทัน
เดี๋ยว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 หลบก่อนมันเยอะ
ไม่ทันละผมล่วงละ ไม่ล่วงเว้ย
ผมล่วง
ผมร่วงช่วยด้วย
โอ้ยเคี้ยเคี้ยไฟตาย
เปิดลิฟต์ก่อน เยี่ยมหมดแล้ว
แม่งสูดเข้าไปสูดเข้าไป
ชุบอยู่
โอ้ยผักกระเด็นผักกระเด็น
โอ้ยโดนอะไรวะ โอ้ตกกระเด็น
โดนผลัก
บอสยิงบอสยิง
มาถึงนี่
บอสยิงผักกระเด็น
นะ ส่งมาส่งมา
เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้
พี่เน็ตอยู่นี่ใช่ไหมอ่ะพี่เน็ต
ขว้างมาขว้างมา
เอาขว้างไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ติด
ไม่ได้
บางทีมันขว้างพลาด
ขว้างมาเลย
ไม่ได้พระ อ่ะเนี่ย
ปิ้ว
ปุ๊บ
สวย
โอ้ย
เอาไป ตูมเล่นมันอ้าวไปเลย
หายไปเลย ทีเดียวไปเลย
ไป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  ไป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 เร็ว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 
แสนแล้วแสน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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วศัตรูเต็มไปหมด
ผิดทางผิดทางผิดทาง
เอ้า
โอ้ย
มันเป็นเกาะไฟอ่ะ
โอ้เกาะอีก
เดี๋ยว เอา immune
ไม่โม่เดมันกลางเกาะอยู่
ตัด เอาเกาะระเบิดละ
โอ้ย กลางเกาะอีกเหรอ
เกาะหลุดละ
โอ้ยก้อนหินไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้ววะโอ้ย
โอ้ย มันมีผีมาตรงนี้ตัวนึง
ผมนี่แหละ
อะไรสี่อยู่ไหน ไป
อ่ะ
ก้อนหินไปเหี้ยมาอีกชุดหนึ่ง
โอ้ยเกือบไป
ไป
ดีนะพี่ได้ทักก่อน
ก้อนหินแม่งมาสองอันติดกันไป
อู้อย่างแรงอย่างแรงถอยก่อน
โอ้โอ้ติดติดติด
เชี่ย immune
โอ้ย
ไฟออกละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไฟตาย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ตายตรงไหนอ๋อ
โดนไฟตาย
กลางเกาะไฟอีก
อ่ะเกาะแตกแล้ว
เหี้ยไม่เข้ามีเกาะ
โอ้ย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 
ตายซะสัตว์
โอ้ยเหี้ยแล้ว
ปลา
โดนหินชน
มันโดดกลับทัน
เฮีย
หิ
ไอ้โดดมันโดดกลับทัน
นลอย
ไม่ได้โดดกลับเว้ย
หินลอยตัดหน้า
ชนหินแล้วหินหักกลับ
หอหินผลักกลับด้วยอะไรวะ
คลีนฮิตมาก
ปกติมันชน ปกติมันชนตายไม่ใช่เหรอ
ใช่อันนี้ชนแล้วแบบมันเด้งกลับแบบที่เดิมเลยเว้ย
งงเลยมันกระโดดกลับได้ด้วยเหรอวะ
เทพเว้ย
<laughs>
จังหวะนี้ต้อง
วาง เหรอ
ไม่ตายต้องคีโมก่อน
ลูกบอลลูกบอลวีเนสแบล
โอ้โดนผลัก เอาไอ้สี่โยนมา
เอ้า
ไป ไอ้เหี้ยไปไหนวะน่ะ
ว้าว โอ้โหไปไหน
เอามาใหม่เอามาใหม่ ปิ้ว
โอ้ย
เล่นมัน
โอ้ยโดนผีผลัก
จบ
เรียบร้อย
จบใช่ไหม
ฮันเตอร์ที่เดียวจบเลยสัตว์
แสนแตกเห็นไหม บอกแล้ว damage ถึงยังไงก็แตก
ไม่เล่นนี้ที่ทำไม่ได้สินะ
เฮ้
damage ถึงเห็นไหม บอกแล้วผมมีความมั่นใจครับ
เหนื่อยชิบหาย
<laughs> แสนแตกจนได้แม่
แม่
โอ้
เดี๋ยวเราต้องไปฝึกเล่นวอลเลย์กันนะพี่
<laughs> มีการรับส่ง ชุดเดียวแตกใช่ไหม อืม ผ่านเบยโอ้ย
แฮ
ไอ้เหี้ยต้องเอา hunter มาจริงๆด้วยครับ
ไม่งั้น damage ไม่มีครับ
เออ เออ
<laughs> รอบนี้ไม่โดน wipe out เลยนะ
ไม่ตายเลยนี่
ไม่ตายแบบ wipe ครับ
เออ จะมีแค่โดนอีไฟเผาอะครับส่วนยากที่จะ
อ่ะ
ใช่ใช่
ตาย
ฟอเรสเลยเหรอแต่ละ
อ่า
แฮ บอกแล้วไอ้